เครื่องเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องตรวจวัดสายตานะคะพี่น้องคือมันน่ากลัวมากเลยนะคะเครื่องนั้นอะ โอ้ยมันมันละเอียดมากละเอียดจนแบบโอ้ถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งไปทำให้ตาเราบอดได้นะคะถ้าเกิดว่าอ่าเราเราเราไปทำการผ่าตัดอย่างนั้นแล้วนะคะแต่ว่าเอาไก่โชคดีที่มาเจอตัวน้ำมันตัว Water Eye ตัวนี้ก่อนนะคะพี่น้องคะเป็นสมุนไพรไทยจีนนะคะผลิตจากสมุนไพรไทยจีนอ่าสี่สิบสามชนิดนะคะพี่น้องคะผลิตแบบกลั่นนะคะพี่น้องบอกแล้วว่าพวกเรานะคะบริษัทผงชีมุนนะคะเราจะเน้นเรื่องสมุนไพรเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้นะคะท่านต้องทำเองนะคะเออนะคะท่านต้องทำเองหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องมีบรรจุสองขวดนะคะแล้วก็มีเลขจดแจ้งนะคะผ่านเรียบร้อยแล้วก็มีมาตรฐานในการผลิตได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยนะคะพี่น้องคะได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี รับรองแบบนี้นะคะก็มั่นใจได้นะคะว่าปลอดภัยนะคะปลอดภัยในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอากุ๊กไก่ก็ใช้ตัวนี้มานะคะปีนี้ปีที่สามแล้วนะคะอาการวุ้นในตาเสื่อมของอากุ๊กไก่ก็ดีวันดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็มียังไม่มีอาการตาแดงแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสบตาตาตาแห้งนะคะหรือว่าตาสู้แสงไม่ได้นะคะเจอแสงก็น้ำตาไหลนะคะหรือว่าขี้ตาเยอะนะคะอากุ๊กไก่ก็ไม่เป็นแล้วนะคะตอนนี้ใช้วันหนึ่งสามรอบนะคะพี่น้องคะใช้วันหนึ่งสามรอบที่จะใช้ตัว Water Eye ตัวนี้นะคะเอาไก่ใช้ผลิตภัณฑ์ของผงชีมูลทุกตัวเลยนะคะทุกตัวนะคะกาแฟก็กินมาสามปีแล้วนะคะส่วนตัวน้ำมันเอ็นยืดนะคะก็ถ้าเกิดเราปวดตรงไหนเราก็ทาตรงนั้นแล้วยังใช้ทาฝ่าเท้าก่อนนอนทุกคืนเลยเออนะใช้ทุกตัวเลยของผงชีมูล ใช้ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยนะคะอ่ะ แล้วนะคะเอาไก่ก็นะคะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาโดยตลอดนะคะพี่น้องค่ะตอนนี้อาการวุ้นในตาเสื่อมของเอาไก่ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะพี่น้อง อ่าผลิตภัณฑ์ของผงชีมูลนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อคนใช้แล้วนะคะพี่น้องค่ะถ้าเกิดว่า เรานะคะมีปัญหาเรื่องตาตาฝ้าตาฟางตามัวตาเป็นต้อนะคะต้อต้อลมต้อ ต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกหรือว่าต้อหินนะคะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะดูแลนะคะต้อตรงนั้นก็จะค่อยๆหดค่อยๆจางหายไปนะคะแล้วสัตว์เลี้ยงของเรานะคะพี่น้องคะสัตว์เลี้ยงของเรานะคะอย่างน้องหมาน้องแมวน้องไก่อะไรพวกนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าตาของเขามีเป็นเป็นจุดขาวๆนะคะเราสามารถที่จะใช้กับพวกเขาได้นะคะพี่น้องคะปลอดภัยนะคะปลอดภัยเราใช้ยังปลอดภัยเลยนะคะนับภาษาอะไรกับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะเราเลี้ยงเขาเราก็รักเขาเหมือนกันเราก็อยากจะให้เขาเห็นหน้าเราชัดเจนเหมือนกันนะคะพี่น้องเลี้ยงไปเลี้ยงไปนะคะน้องหมาน้องแมวอาจจะเกิดเป็นรอยฝ้าเป็นรอยเป็นตาขาวๆนะคะก็แสดงว่าเขาจะเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะคะเริ่มมองไม่เห็นเราก็ใช้ตัวนี้นะคะช่วยเขาได้นะคะข้อตาก็จะสว่างมองเห็นเจ้าของก็ได้อย่างชัดเจนนะคะนอกจากตัวเราใช้ได้แล้วนะคะ สัตว์เลี้ยงของเราก็ใช้ได้นะคะเออเขาอยากจะบอกเหมือนกันว่าอ่าเจ้านายขาขอใช้มั่งสิเจ้านายตาแจ่มแล้วนะคะตาแจ้งแล้วผมยังตาไม่แจ้งเลยยังตามัวอยู่เลยนะคะเจ้านายขาเจ้านายครับขอใช้ด้วยสิถ้าเขาพูดได้นะคะผู้ไก่มั่นใจว่าเขาพูดแน่นอนนะคะตัวนี้นะคะปลอดภัยจริงๆนะคะแต่นะคะถ้าเกิดว่าท่านใช้แล้วไม่ปลอดภัยของเรามีสกบนะคะให้ท่านไปเรียกร้องค่าเสียหายตรงนั้นได้เลยหากท่านได้ซื้อกับทีมนะคะทีมซื้อกับนักธุรกิจอิสระอย่างอย่างทีม สามจุดห้า เครดิตของพวกเรานะคะสกบนะคะคุ้มครองเรียบร้อยอ่านะคะราคาเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่ราคาข้างกล่องนะคะแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะพี่น้องคะราคาผลต่างตรงนี้เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะคะส่วน พี วี ก็เอาไปวางระบบนะคะพี่น้องคะเราก็รับโบนัสกันห้าวันหนึ่งครั้งตรงนั้นนะคะท่านกินท่านใช้แน่นอนเออสินค้าตัวนี้นะคะ ปลอดภัยนะคะปลอดภัยแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องตาของท่านได้จริงๆนะคะไม่ว่าท่านจะแพ้แสงนะคะตานะคะติดจออยู่เด็กๆก็ใช้ได้นะคะตัวนี้ไม่มีวัตถุกันเสียอะไรเลยนะคะสามารถใช้แทนน้ำตาเทียมได้เลยนะคะใช้แทนน้ำตาเทียมได้เลยหยอดได้เท่าที่เราอยากจะหยอดเลยนะคะพี่น้องแต่นะคะเอาไก่จะบอกวิธีการใช้นิดนึงคือก่อนหยอดนะคะล้างหน้าสะอาดก่อนนะคะพี่น้องคะเพราะว่านะคะจะเป็นเศษฝุ่นหรือว่าเศษแป้งเครื่องสำอางของเราที่เราทานะคะหรือว่าจะเป็นตัวที่ป้องกันแดดนะคะครีมกันแดดเราทาแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้แล้วเรายังไม่ล้างหน้านะคะสิ่งปนเปื้อนตรงนั้นอาจจะเข้าไปในตาทำให้เราแสบตาระคายเคืองตาได้นะคะตรงนั้นไม่ได้เป็นผลของตัวน้ำน้ำตบบำรุงดวงตาตัวนี้นะคะเป็นผลจากเครื่องสำอางของท่าน ตรงนั้นเข้าไปและทำให้ท่านมีปัญหานะคะพี่น้องคะแต่นะคะถ้าเกิดว่าท่านใช้แล้วมีปัญหาเนื่องจาก เป็น เนื่องจากตัว Water Eye ตัวนี้จริงๆก็ไปเรียกร้องค่าค้ำประกันจากสคบได้เลยนะคะตัวที่สามทานไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะคะสินค้าที่มาเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะก็นะคะเอาไปดูแลสุขภาพแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาบอกต่อแบ่งปันได้รับเงินจากระบบ ที่ บริษัทของซีมูลได้ด้วยนะคะแล้วเรื่องสินค้าเห็นไหมคะทุกท่านไม่ต้องสต็อกเลยผู้ไก่สต็อกเอาไว้เองตะกี้สำนักงานใหญ่ก็มาส่งอาผู้ไก่อีกแล้วนะคะสต็อกแน่นๆพร้อมกับ พี วี นะคะสำหรับที่นี่แจ้งได้ทันทีเออ